สวัสดีครับกลับมาพบกับบอยอีกครั้งครับวันนี้นะครับบอยนำรถ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับขับเคลื่อนสองล้อมาให้ลูกค้าได้ชมกันครับ ราคาขายนะวันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับเป็นสีส้มนะครับก็เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ครับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้บอยแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็นฝาสกู๊ปนะครับเป็นทรงฟิตนะครับสีส้มนะครับตัดสีดำเงานะครับผมแล้วก็ตรงโลโก้เนี่ยจะเป็นม้านะครับเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับเพื่อให้ match กับสีสีรถนะครับส่วน ลงมาเนี่ยก็จะเป็นอะคริลิกนะครับสีดำเงานะครับ คำว่า Ranger นะครับส่วน ด้านหน้านะครับกระจังเนี่ยก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังลายตะข่ายนะครับพร้อมกับตัวม้านะครับสีส้มเหมือนกันนะครับส่วนกันชนหน้านะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกันชนหน้าเหล็กนะครับ King Series นะครับของ Hammer นะครับก็จะมีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์นะครับก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับส่วนด้านข้างนะครับจะมีคิ้วล้อนะครับแบบเรียบนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ล้อนะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นล้อลายมาเวลนะครับสีดำตัดสีแดงนะครับขนาดก็เป็นสองหกห้านะครับห้าสิบนะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ อ่าสองหกห้า สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับโทษทีครับก็ใส่คู่กับลายมาเวลยาง Monster เอ ที สาม นะครับผมส่วนด้านข้างนะครับก็ติดสติ๊กเกอร์นะครับสาดโคลนนะครับเป็นสีดำตัดสีเทานะครับแล้วก็จะติดฟิล์มเซรามิกครับความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันสาดสี่ชิ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายเองนะครับก็จะมีในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็จะมี sport bar ที่มาจากโรงงานนะครับเป็นสีดำเงาพร้อมสติ๊กเกอร์สีส้มนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายนะครับก็จะมีที่บอยติดนะครับก็จะเป็นในส่วนของครอบไฟท้ายสีดำเงานะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์สาดโคลนนะครับด้านหลังนะครับพร้อมกับเบ้ากันรอยมือเปิดด้านหลังนะครับตัวกล้องนะครับจะถูกฝังอยู่ที่โลโก้ของ Ford นะครับส่วนกันชนหลังครับเปลี่ยนใหม่ครับเป็นกันชนหลังเหล็กนะครับของ จี ดี ดี นะครับตรงนี้ก็จะมีหูลากโอเมก้าสีแดงสองฝั่งนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับแล้วก็บอลตั้งเพิ่มก็จะเป็นบอล ตุ้มล่างครับตัวนี้ให้นะครับก็เรียกว่า จัดชุดใหญ่ให้กับลูกค้าเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถยนต์ Ford Ranger นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับก็สามารถที่โทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับเช่นเดิมครับเบอร์บอยก็ศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์บอมได้นะครับ sirimongkol นะครับวันนี้บอยขอตัวนำรถคันนี้ไปส่งลูกค้าก่อนนะครับบอยขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ